เปิดราคากระเป๋าหรู เอวาหอบเซอร์ไพรส์เนท เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนคลับหลายคนเชียร์มากถึงมากที่สุดสำหรับคนดัง เนท ไมเมดเนท หรือเนท นาธาน บาเล้งกับเอวา ปวรวรรณ ทายาทหมื่นล้านคนดัง ซึ่งทั้งคู่นั้นมีแฟนคลับติดตามสื่อออนไลน์กันเป็นจำนวนมาก ที่มักจะเห็นมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่เสมอ อย่างล่าสุดในช่อง Sunflower ที่มีตอนชื่อว่า เอวาเซอร์ไพรส์ไมเมดเนท ด้วยซื้อกระเป๋าหรูชิ้นแรกในชีวิต ซึ่งสำหรับของขวัญชิ้นนี้ เอวาบอกว่าเป็นของขวัญที่ขอบคุณพี่เนท เพราะเราก็รู้จักพี่เนทมา 6-7 เดือนแล้ว อีกฝ่ายเป็นคนที่น่ารักมากสนับสนุนทุกอย่าง และทุ่มเทกับเอวามากๆ รักเพื่อนคนในทีมงานและทุกคนมาก ก็อยากให้พี่เนทมีความสุข และของขวัญชิ้นนี้ถือเป็นของขวัญที่แพงที่สุดในชีวิตของเนทด้วย งานนี้ทำเอาหนุ่มเนทถึงกับยิ้มไม่หุบเลยทีเดียวกับของขวัญสุดพิเศษกระเป๋า คาด็อก MCM และเข็มขัดราคาหมื่นต้นๆที่เอวาได้มอบให้ ด้วยความตั้งใจจริง ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันขนาดนี้คงอีกไม่ช้าไม่นานสถานะคู่จิ้นของเอวากับหนุ่มเนทจะขยับขึ้นไปเป็นคู่จริงอย่างแน่นอน ส่วนในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ตอนนี้เอวาและเนทก็ได้เปิดใจว่า ตอนนี้พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายก็ได้รับรู้แต่ยังไม่ได้ตอบตกลงว่าเป็นคนรู้ใจหรือแฟน โดยเอวาให้เหตุผลว่าอยากขอบคุณทั้งแฟนคลับของเอวาและพี่เนทเราเหมือนกัน พึ่งพาอาศัยกันเราเหมือนสนับสนุนกันดีมากๆค่ะ อยากจะขอบคุณแฟนคลับที่รักเราอย่างที่เราเป็นและให้กำลังใจเราทุกอย่าง ซึ่งหลายคนมักจะถามกันเยอะมากว่าเมื่อไรจะคบแต่ก็ใจเย็นๆกันนะ หนูอยากขอเวลาอีกนิดนึง ต้องให้เกียรติกับครอบครัวของหนูด้วย เมื่อถามว่าเอวาวันนี้เนทเริ่มชนะใจเอวามั่งหรือยัง เจ้าตัวบอกว่าถ้าเอาความจริงก็เริ่มค่ะ ส่วนสิ่งที่ทำให้เอวาเปิดใจยอมคุยกับเนท เอวาบอกว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่เหมือนกัน พออยู่ด้วยกันก็รู้สึกสบายใจ เหมือนที่เขาบอกพี่เนทก็เหมือนเป็น safe zone ของหนู รวมถึงทีมงานของเขาด้วยเวลาเราไปอยู่ทีมงานเขาก็รู้สึกปลอดภัย ที่นี่ไม่มีใครตัดสินเราทุกคนสนับสนุนเราจริงๆ โดยมีนัยแอบแฝง นอกจากนั้นเนททิ้งท้ายด้วยว่าถ้าใครจะมาจีบเอวาก็ลองดู แต่ผมเชื่อมั่นว่าผมเอาชนะคนนั้นได้ด้วย